โอเคนะครับ ก็ในเช้าวันนี้นะครับ จะมาแบ่งปันหัวข้อนี้ครับ 10 กฎทองของความสำเร็จนะครับ ก็มีโอกาสได้ฟังคลิปนะครับของในทาง YouTube อันนึงนะครับ ก็ช่วงเวลาออกกำลังกายที่บ้านก็ ฟังอะไรที่มีประโยชน์ไปเรื่อยๆนะ ก็ไปเปิดเจอฟังเจอคลิปหนึ่งนะครับ ของ พูดถึงนะครับ หลักการความสำเร็จของผู้ชายคนนี้นะครับ เห็นรูปนี้นะครับ มีใครรู้จักไหมครับว่าเขาคือใครนะครับ มีใครรู้จักไหมนะครับ มีใครรู้จักมั้งครับ ถ้าใครรู้จักกด1ใครไม่รู้จักกด0ให้นิดนึงได้ไหมฮะนะครับ มีใครรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมนะครับ ผมเองก็บอกได้เลยว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ แต่ว่าพอได้ฟังคลิป YouTube นะครับ ฟังคลิป YouTube ปั๊บเนี่ย แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวความสำเร็จของผู้ชายคนนี้นะครับ ก็เลยไป search หาข้อมูลนะครับ search หาข้อมูลเยอะมากๆเลยนะครับตอน search หาข้อมูลเพิ่ม ก็ไปเจอว่าคนเนี้ยนะครับ เขาคือใครครับ เขาคือเดวิด ก็อกกินส์นะครับ เดวิด ก็อกกินส์ เป็นชาวอเมริกันนะครับ ปัจจุบันอายุประมาณ 49 ปีนะครับ เกิด 2518 นะครับ อายุ 49 ปีนะครับ ปัจจุบันอาชีพของเขาก็คือเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจครับ เขาเป็นนักกีฬาสายอัลตร้านะครับ และที่สำคัญเคยอยู่ในหน่วยซีลนะครับของทหารเรือนะสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ซึ่งใคร ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินว่าหน่วยซีลเนี่ยเป็นหน่วยที่แบบแข็งแกร่ง แบบถือว่าเป็นหน่วยที่โหดสุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ผู้ชายคนนี้สามารถ ผ่าน หน่วยซีลมาได้นะครับ แต่ก่อนที่เขาจะเป็นอย่างนั้นเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตมามากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็เขียนหนังสือ2เล่มนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีหนังสืออยู่2เล่มที่เขาเขียนนะครับ แล้วเป็นหนังสือขายดีทั้ง2เล่มด้วยนะฮะ ผมลองหาแล้วยังไม่มีแปลเป็นไทยนะทั้ง2เล่มยังไม่มีแปลเป็นไทยนะครับ นี่คือภาพ before after ของเขานะครับ ครั้งแรกที่ได้ฟังคลิปของเขานะครับ คนที่เอาเนื้อหาความเคล็ดลับความสำเร็จของผู้ชายคนนี้มาพูดแบ่งปันนะครับ เขาบอกว่าคุณเดวิด ก็อกกินส์เนี่ยนะครับ อดีตเนี่ยนะครับ เคยน้ำหนัก 300 ปอนด์ ประมาณ 160 กิโล130 กิโลได้เลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แบบ ไม่พอใจกับชีวิตตัวเองตอนอายุประมาณ 20 กว่าๆนะครับ รู้สึกว่าเขาเป็นคนเรียนรู้ช้า พูดก็ติดอ่างด้วยนะครับ สื่อสารไม่ดี แต่ว่าพอมีจุดเปลี่ยนที่เขาบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่พอใจกับชีวิตตอนนี้แหละนะครับ เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต จนเปลี่ยนแปลงตัวเอง transform ตัวเองได้ขนาดนี้นะครับ จากคนที่เรียนรู้ช้า สื่อสารไม่ดี ปัจจุบันเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจได้นะครับ และที่สำคัญครับ เป็นคนหนึ่งที่ถือว่า แข็งแกร่งมากๆ อันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ ลองมาดูผลลัพธ์ทางด้านกีฬาของเขานะ หลักๆเนี่ยเขาเป็นเหมือนนักวิ่งสายอัลตร้าเลยนะ จบอัลตร้าไปแล้วมากกว่า 70 รายการนะครับ ที่สำคัญจบไอออนแมนด้วย ไอออนแมนนี่ก็คือถือว่า <laughs> มนุษย์เหล็กอะนะครับ มนุษย์เหล็ก แล้วซึ่ง วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานนะครับแล้วระยะแบบ ไอออนแมนอ่ะคือ full แบบ มากสุดอ่ะนะครับไม่มีการแข่งขันที่แบบ ระยะโหดขนาดนี้แล้วนะครับลองมาดูสถิติเขาเล่นๆดูไหมนะครับอันนึงเนี่ยนะเขาบอกว่าที่ได้ที่หนึ่งตั้งหลายอันเห็นไหมไอ Infinitus 88 กิโลเนี่ยฮะที่เขาบอกว่าถือว่าเป็นการแข่งขันอันหนึ่งที่ยากที่สุดในโลกเลยนะครับเขาก็จบได้ภายในนะครับ12 ชั่วโมงแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วยอ่ะนะครับโหดมากๆเลยเนี่ยครับนี่สถิติแค่บางส่วนเขานะฮะ ถูก ลง Guinness Book World Record ด้วยนะฮะว่าดึงข้อรู้จักดึงข้อไหมฮะก็คือเอาตัวโหนอยู่บนบาร์เดี่ยวอ่ะแล้วก็ดึงให้คางพ้นบาร์ไปนะฮะ ได้เป็น Guinness World Record นะฮะ ดึงข้อได้ 4,000 กว่าครั้งภายในเวลา 17 ชั่วโมงอ่ะ สุดยอดมากๆนะครับที่บอกว่าเป็นเหมือนมนุษย์เหล็กเลยนะแล้วก็อีกรายการหนึ่งที่ถือว่า เป็นรายการที่โหดมากๆอีกอันหนึ่งนะครับไอ้ Badwater Ultra Marathon เนี่ยนะผมก็ไป search ข้อมูลเพิ่มว่าไอ้รายการนี้มันคืออะไรครับคือการวิ่งข้ามทะเลทรายอ่ะ วิ่งข้ามทะเลทรายนะอุณหภูมิ 49 องศาพระเจ้าจอร์จ 49 องศานะร้อนมากฮะ ได้ที่ 3อ่ะ โหดไหมนะครับจากคนคนหนึ่งที่รูปร่างอ้วนๆแบบนั้นนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตมาก่อนนะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนฝึกฝนร่างกายและจิตใจนะครับเชื่อและเห็นด้วยผมไหมครับว่าคนใครก็ตามที่จะฝึกร่างกายได้แข็งแกร่งขนาดนี้ จิตใจมันต้องแข็งแกร่งกว่าครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเคยได้ยินคำนี้กันไหมฮะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถูกไหมนะครับจิตใจเขาต้องแข็งแกร่งเบอร์ไหนฮะเขาถึงพิชิต ความแข็งแกร่งของคนแบบก้าวข้ามขีดจำกัดของคนได้ขนาดนี้อยู่ในหน่วยซิล จบอัลตร้าเราได้แชมป์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับสุดยอดไหมนะครับ ในคลิปเขาพูดถึงว่าเขาถามนะคุณเดวิดก็อกกินส์นะว่า คุณคิดว่าคุณสมบัติอะไรอ่ะที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมาได้ถึงวันนี้นะฮะ ลองนึกตามเล่นๆดูฮะคิดว่าคุณสมบัติอะไรครับแค่หนึ่งอย่างนะ ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะฮะ ให้ทายครับคุณเดวิดก็อกกินส์เขาตอบว่าอะไรนะครับ ลองคิดตามไปดูนะว่าตรงกับใจเราหรือเปล่าผมเชื่อว่าไม่มีใคร ตอบตรงนะก็อาจจะตรงก็ได้นะเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ตอบไปแล้วมันก็ไม่ตรงกับที่เขาตอบไงนะครับเขาเฉลยแบบนี้ครับ เขาบอกว่า คือพลังใจครับ will power คือเคล็ดลับความสำเร็จ ในชีวิตของเขาเลยครับที่เขา transform ตัวเองมาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ will power กำลังใจล้วนๆนะครับที่บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ จิตตานุภาพนะครับพลังจิตมีผลสูงมากๆที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายต่างๆนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วเขาบอกแล้วอะไรล่ะที่มันจะเป็นอุปสรรค ที่ทำให้ฉุดรั้งความสำเร็จของเราทุกๆคนบนโลกใบนี้เลยนะครับ ลองคิดตามอีกนะฮะคิดว่าอะไรฮะนะครับลองทายแล้วลองคิดตามในหัวตัวเองไปเล่นๆดูก่อนก็ได้นะ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จครับ นะครับ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ คุณเดวิด ก็อกกินส์บอกว่ามันคือเสียงในหัวของตัวเองนั่นแหละ โลกภายในของเราล้วนๆเลยนะโลกภายในหรือเสียงในหัวของเราเป็นตัวปิดกั้น ความสำเร็จของตัวเราเองล้วนๆเลยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ดูสถิติการเล่นกีฬาของเขาใช่ไหมฮะเป็นนักกีฬาอัลตร้าแบบวิ่งแบบโหโหดมากๆวิ่งไกลสุดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดรายการที่ผมดูข้อมูลเขานะ48 ชั่วโมงอ่ะวิ่ง48 ชั่วโมงอ่ะวิ่งไปได้205 ไมล์อ่ะครับ205 ไมล์อ่ะ ไกลมากๆฮะเกือบ300 โลอ่ะ ใช่ไหม300 กว่าโลอ่ะภายใน48 ชั่วโมงโหดมากๆนะแล้วคิดว่าคนที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายขนาดนั้นอ่ะพลังใจมันต้องขนาดไหนฮะเขาบอกว่าวิธีการก้าวข้ามขีดจำกัดในร่างกายเขานะ เขาบอกว่าเวลาเสียงในหัวบอกอะไรนะเฮ้ยหยุดเถอะพอเถอะเขาจะทำตรงข้ามเสมอครับ ไปต่อนะ อีกนิดนะ แบบนี้ครับนี่คือการวิธีการเอาชนะเสียงในหัวแบบง่ายๆนะฟังดูมันง่ายจริงไหมแต่ว่าเวลาทำจริงมันคงไม่ง่ายนะแต่นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของเขามีแค่นี้เลยนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับ ฝึกฝนพลังใจให้แข็งแกร่ง เอาชนะเสียงในหัวตัวเองให้ได้แล้วเราจะชนะทุกอย่างได้เลยนะครับ มาดูสรุปนะไม่ใช่สรุป10 กฎทองของความสำเร็จของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับเขาพูดถึงอะไรไปบ้างนะครับข้อที่แรกเลยนะครับดูแลพลังใจของตัวเองให้ดีครับอย่างที่บอกแล้วครับเขาให้ความสำคัญกับ will power มากๆนะครับมันคือพลังใจนะครับพลังใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำทุกๆอย่างได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องปกป้องพลังใจของตัวเราเองให้ดี ปกป้องทัศนคติของเราให้ดีครับอย่าให้ใครมาทำลายทัศนคติหรือพลังใจของเราได้แม้แต่ตัวเราเองครับที่บอกพอเสียงในหัวมาใช่ไหมนะครับ ขอบคุณมันเลยครับขอบคุณที่แบ่งปันนะขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะครับถ้ามันเป็นพลังงานด้านลบๆเข้ามานะ ฝึกขอบคุณเห็นไหมก็เป็น gratitude อย่างหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะที่แบ่งปันขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ปกป้องทัศนคติและดูแลพลังใจของตัวเราเองให้ดีครับเพราะมันคือ will power ที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ทุกๆเรื่องบนโลกใบนี้เลยนะครับ เทคนิคที่2ของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับก็คือเรียกร้องความอึดอัดนะครับ คนส่วนใหญ่จะหลีกหนีความอึดอัดถูกไหมนะครับแต่เขาเนี่ย เรียกร้องความอึดอัดนะครับมันก็คือ comfort zone ของตัวเราเองนั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันแล้ว comfort zone เนี่ยมันเป็นตัวจำกัดศักยภาพของเราทุกๆคน ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เลยนะครับถ้าวันนี้เราหลีกหนี ความอึดอัดอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้เลยแน่นอนนะอันนี้ฟันธงนะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย มาเลยครับเรียกร้องความอึดอัด เราพยายามก้าวข้ามมันออกไปให้ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวข้ามความอึดอัดของตัวเราเองได้แปลว่าเราขยาย comfort zone ของตัวเราเองออกไปครับ พอขยาย comfort zone ของเราใหญ่ขึ้นแปลว่าอะไรครับ เราเก่งขึ้น ศักยภาพเรามากขึ้น แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นไงครับ ผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นแน่นอนถูกไหมฮะนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ 2 ของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับ จงเรียกร้องความอึดอัดครับ อย่าหลีกหนีความอึดอัดนะ เพราะว่าหลีกหนีความอึดอัดไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับนะครับ ฉะนั้นเวลามีความอึดอัดเข้ามา ก็ gratitude กับมันซะนะครับเฮ้ยขอบคุณความอึดอัดนี้นะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ เราก็หาวิธีก้าวข้ามออกจาก comfort zone ขยายขีดจำกัดของตัวเองไปนะครับ เทคนิคข้อที่3นะครับกฎข้อที่3นะครับเขาบอกว่าเราจะต้องยอมแลกบางอย่างนะ เราจะต้องยอมแลกบางอย่างนะฮะซึ่งในคลิปเขาก็พูดนะ work life balance เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ <laughs> work life balance นะถ้าวันนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จแบบจริงๆอ่ะ work life balance ไม่มีอยู่จริงแน่นอน เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ ถ้าวันนี้เราทำงานเท่าคนอื่นอ่ะ สมมุติถ้าเทียบกับงานประจำก็ได้นะทำงานเท่าคนอื่นเนาะทำงานวันละ8 ชั่วโมงเท่าคนอื่น กลับบ้าน กินข้าวดูละครอาบน้ำนอน ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเนี่ยคือ work life balance ถูกไหมฮะ แต่เราไม่สุดโต่งอ่ะ เราไม่ยอมแลกบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราจะสำเร็จมากกว่าคนอื่นได้ยังไงจริงไหม มันจะต้องยอมนอนน้อยลงครับ ยอมแลกบางอย่าง ยอมกลับบ้านดึกขึ้น กินข้าวไม่เป็นเวลาหรือเปล่า ลดเวลาที่เราอาจจะอยู่กับครอบครัวและคนที่เรารักในบางช่วงเวลาก่อนที่เราจะสำเร็จหรือเปล่า นี่คือความหมายตรงนั้นฮะ เราจะต้องยอมแลกบางสิ่งบางอย่างครับ เราถึงจะประสบความสำเร็จ มากกว่าคนอื่นอ่ะ เพราะถ้าเราทำอะไรเหมือนคนอื่น ผลลัพธ์ก็ไม่ได้แตกต่างกันจริงไหมครับ ลองดู ประวัติชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกๆคนครับ <laughs> ไม่มี work life balance แน่นอนครับ นะครับ work แบบสุดโต่งอ่ะจนเขาสำเร็จนะครับเขาถึงจะ work life balance ได้นะครับ อันนี้คือ กฎข้อที่3นะเราต้องยอมแลกบางสิ่งบางอย่างนะครับ กฎข้อที่4นะครับ ยอมรับความล้มเหลวนะครับ มันจะคล้ายๆกับ comfort zone เนาะหลายๆคนน่ะหลีกหนีครับหลีกหนีความอึดอัด อันนี้เป็นการหลีกหนีความล้มเหลวอ่ะนะครับกลัวความล้มเหลว หลายๆคนพอกลัวความล้มเหลวมากจนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยเพราะกลัวผิดพลาดกลัวความล้มเหลวครับ และถ้าเกิดเรามีความคิดแบบนี้นะหลีกหนีความล้มเหลว กลัวความล้มเหลวอ่ะ เราจะกล้าลงมือทำอะไรไหมฮะ ก็น้อยลงจริงไหมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา take action น้อยลง ผลลัพธ์มันจะดีและมันยิ่งใหญ่ได้ไงครับ ก็ไม่มีทางเช่นเดียวกันจริงไหม ซึ่งคนประสบความสำเร็จทุกๆคนนะ แค่ล้มเหลวมากกว่าเราอะ แค่นั้นเลยนะ ในธุรกิจนูสกินก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้คนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเรานะ เขาแค่ออกไปเจอปฏิเสธมากกว่าเราเท่านั้นเองอะ เห็นด้วยไหมครับเขาแค่ออกไปเจอปฏิเสธมากกว่าเราเนาะนะครับ ฉะนั้นหน้าที่ของเราครับ ออกไปเจอความล้มเหลวให้มากขึ้นให้มากขึ้น แต่อย่าเก่งเท่าเดิมนะทุกครั้งที่เราล้มเหลว กลับมาวิเคราะห์พัฒนาตัวเองนะครับเดี๋ยวมันจะมีอยู่ในข้อหนึ่งนะครับที่เป็นอยู่ใน10ข้อนี้แหละนะครับเรื่องของการประเมินตัวเองด้วยแต่อันนี้พูดถึงข้อที่4นะ ยอมรับความล้มเหลวนะครับอย่ากลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวคือทางผ่านสู่ความสำเร็จนะฮะเราไม่มีทางที่จะกระโดดข้ามความล้มเหลวแล้วไปเจอความสำเร็จได้เลยนะครับไม่มีทางนะครับฉะนั้นเปิดใจยอมรับมันเรียนรู้จากมันนะครับ5ครับจงมีความคิดที่ว่าเราคือคนที่รับผิดชอบผลลัพธ์กับตัวเอง 100% ครับ Take responsibility นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีความคิดแบบนี้นะ เราพลาดและเรากำลังมุ่งหน้าสู่ความล้มเหลวแล้วเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรายังไม่เชื่อว่าเราคือคนที่กำหนดชะตาชีวิตหรือผลลัพธ์ ของตัวเราเอง 100% นะแปลว่าเราฝากความสำเร็จไว้กับคนอื่นนะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องพึ่งคนอื่นเราต้องฝากความสำเร็จอยู่ที่คนอื่นนะครับ ความสำเร็จเราเนี่ยนะครับมันก็คงจะยากแล้วมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะคนสำเร็จทุกๆคนนะล้วนแล้วแต่มีความคิดว่าเราคือคนที่รับผิดชอบต่อผลลัพธ์และชีวิตของตัวเอง 100% จริงๆนะครับไม่ใช่คนอื่นไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับเราจะดูได้ยังไงบ้างครับว่าเราเนี่ย เข้าใกล้หรือมีนิสัยที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง 100% แล้วนะครับ เรายังโทษคนอื่นอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังโทษคนอื่นอยู่นั่นแหละเราไม่ใช่คนที่รับผิดชอบต่อตัวเอง 100% แล้วนะครับ มี ข้อจำกัดข้อแม้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับหรือเรียกว่าข้ออ้างนั่นแหละนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี การโทษคนอื่นมีข้ออ้างอยู่เนี่ยนะครับแปลว่าเรายังไม่ใช่คนที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง 100% นะครับลองสังเกตตัวเองดูง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราค่อยเปลี่ยนนะครับฝึกให้เราเป็นคนที่ รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง 100% แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง 100% แล้วนะเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิตแน่นอนนะครับ ข้อที่6นะครับพัฒนาความแข็งแกร่งของจิตใจนะครับอันแรกที่บอกดูแลให้ดีนะแล้วมันต้องพัฒนาด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งของจิตใจนะครับมันก็เหมือนกล้ามเนื้ออันหนึ่งนะเขาบอกว่ามันมีการพัฒนาได้นะ เรียนรู้ฝึกฝนนะครับก้าวข้ามขยายขีดจำกัดศักยภาพของตัวเราเองไปเรื่อยๆนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายพัฒนาได้ ความแข็งแกร่งของจิตใจก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถพัฒนาให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับทุกครั้งที่ออกไปเจอความล้มเหลวเรียนรู้จากมันครับเรียนรู้ข้อผิดพลาดนะครับเราก็จะเก่งขึ้นเราก็จะแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าเราอย่าหวังที่จะมีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะครับแต่จงหวังให้เราแข็งแกร่งขึ้นต่างหากล่ะนะครับนี่ก็เป็น กฎนี้เลยนะที่มันสอดคล้องกับเรื่องนี้เลยนะครับอย่าหวังว่าชีวิตมันจะง่ายขึ้นครับ แค่ทำให้เราแกร่งขึ้นให้เราเก่งขึ้นเท่านั้นเองแล้วชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ข้อที่7นะครับกฎข้อที่7ของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับก็จงรายล้อมกับด้วยกัลยาณมิตรครับเลือกคนที่เราคบนั่นแหละ เราอยากมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหนครับ เข้าหาคนแบบนั้นครับ พูดคุยกับคนแบบนั้นครับ อยากเก่งเรื่องอะไรศึกษาเรื่องนั้นคลุกคลีกับคนที่เก่งในเรื่องนั้นนะครับ Life Need Coach นะครับก็อยู่ในหนึ่งของเกี่ยวกับกัลยาณมิตรด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลายคนก็ทราบดีว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเจอคนตัวเป็นๆก็ได้นะครับแต่ว่าฟังคลิปฟังสื่อฟังพอดแคสต์อะไรของคนคนนั้นน่ะในคนแบบนั้นที่เราอยากเป็นน่ะก็ช่วยได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รายล้อมตัวเองด้วยกัลยาณมิตรนะครับ ฟังสื่อดีๆนะครับฟัง YouTube ฟังพอดแคสต์ดีๆของคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะวงเล็บต้องบอกว่าสำเร็จจริงๆนะครับเราก็จะได้ mindset ดีๆนะครับก็เราจะกลายเป็นคนที่เราคบ ของคนที่เราคลุกคลีด้วยเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่5คนที่เราเจอด้วยบ่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ ข้อที่8นะครับอย่างที่บอกประเมินตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะครับทุกครั้งที่เราล้มเหลวเนี่ยเราต้องประเมินตัวเองด้วยต่อให้เราสำเร็จเราก็ต้องประเมินด้วยเช่นเดียวกันนะกลับมาประเมินนะครับกลับมาประเมินสินะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยอะไร work อะไรไม่ work จะต้องทำอะไรเพิ่มล่ะถึงมันจะดีขึ้นนะครับนี่คือการประเมินตัวเองแบบง่ายๆนะและที่สำคัญอย่าหลอกตัวเองครับต้องประเมินตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะครับ หรือว่าลองหาที่บอก โค้ชหากัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะครับในศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขาว่า mastermind นะครับกัลยาณมิตรก็คือกลุ่มอภิจิตกลุ่มธุรกิจหรือ mastermind เนี่ยหากลุ่มคนแบบนี้ก็ได้ช่วยประเมินให้เราก็ได้นะครับถ้าวันนี้เรา กลัวว่าตัวเองจะประเมินตัวเองอย่างไม่ซื่อสัตย์นะก็หา partner ที่พูดคุยเคลียร์กันตั้งแต่แรกนะเฮ้ยเราจะมาเป็นกัลยาณมิตรกันนะเราจะเป็น mastermind group กันนะที่จะ ช่วยกันประเมินแล้วก็ยกระดับ กันขึ้นไปซึ่งกันและกันนะครับขอให้ประเมินเราอย่างซื่อสัตย์นะ เพื่อเราจะได้ไปพัฒนาต่อได้อะไรเงี้ยนะครับก็แบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับถ้าใครที่กลัวว่าประเมินตัวเองแล้วอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็หาคนหา partner หากลุ่ม mastermind นะครับในการช่วยกันประเมินเราจะได้พัฒนากันไปซึ่งกันและกันนะครับมันก็เชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้ด้วยเนาะนะครับกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับ เราก็เอากลุ่มกัลยาณมิตรนั้นก็ได้ช่วยกันประเมิน feedback กันไป feedback กันมาเพื่อยกระดับกันให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ กฎทองข้อที่9นะครับจงกระหายความสำเร็จนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า stay hungry นะครับหลายๆคนก็เคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะ จงกระหายความสำเร็จนะครับ กระหายความสำเร็จอย่างต่อเนื่องอ่ะสำเร็จแล้วตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราจะได้ขยาย comfort zone ดึงศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับจงอย่าพอใจกับสิ่งปัจจุบันนี้นะครับ ลองพัฒนาว่าเอ๊ะถามตัวเองว่า เราทำอะไรได้ดีขึ้นมากกว่านี้ไหม เราเก่งขึ้นได้กว่านี้ไหมนะครับ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการกระหายความสำเร็จนะครับ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ อย่าหยุดนิ่งนะครับ จงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วกฎข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 10 ของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับ อย่าพอใจกับความธรรมดาครับ อย่าเป็น ordinary person นะครับ เราต้องเป็น extraordinary person นะครับ คนธรรมดา ไม่สำเร็จครับ มันต้องบ้า มันต้องแตกต่างจริงไหมฮะนะครับ ซึ่งในทุกวงการแหละ เห็นด้วยไหมครับ การที่เราจะสำเร็จมากกว่าคนอื่น มันต้องมีอะไรที่แปลกแตกต่างมากกว่าคนอื่นนะครับ มันต้องมีลูกบ้า มันต้องมีแบบความสุดโต่ง มันต้องยอมแลกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ คนธรรมดาไม่สำเร็จแน่นอนนะ ฉะนั้นจงอย่าพอใจกับความธรรมดาครับนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า never settle ครับนะครับ อย่าพอใจกับ ความธรรมดาธรรมดานะครับ จง บ้าๆดูซินะครับบ้าแล้วสำเร็จอ่ะโอเคไหมครับ แล้วผมเชื่อว่าคนธรรมดาไม่สำเร็จแตกต่างแน่นอนครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมีลูกบ้า มีความแตกต่างนะครับ ที่ไม่ธรรมดาจงเป็น extraordinary person นะครับ เป็นคนพิเศษ เป็นคนที่แตกต่าง แล้วเราก็จะสำเร็จอย่างแตกต่างได้นะครับ อันนี้คือ กฎทอง 10 ข้อของความสำเร็จของคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับ ขอปิดท้ายด้วย quote นี้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จที่คุณเดวิด ก็อกกินส์ให้ความสำคัญมากคือ will power พลังใจนะครับ quote นี้เขาบอกว่า พลังใจเนี่ยมันก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งคุณฝึกฝนมันเท่าไหร่นะ คุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งมันมากขึ้นนะครับ พลังใจเราเช่นเดียวกันครับ พลังใจเราก็ฝึกได้นะครับ ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นตัวอย่างชัดเจนแบบนี้เลย วันนี้ถามว่าเราทำธุรกิจนี้ใหม่ๆโดนปฏิเสธเราเสียใจแรงไหมฮะเสียใจแรงนะ พอทำไปเรื่อยๆมันเริ่มชินครับ แต่เราคือผ่านการฝึกฝนมาแล้วไง เจอปฏิเสธเหมือนเดิมเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแย่เท่าเดิมแล้วก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากๆนะฮะว่าวันนี้พลังใจสิ่งต่างๆมันฝึกฝนได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วพลังใจมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาเราให้ประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องในชีวิตนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆจากคุณเดวิด ก็อกกินส์นะครับ Will Power ทำให้เราสำเร็จได้ทุกเรื่อง ตัวที่ขัดขวางเราก็คือเสียงในหัวนะครับ ฉะนั้นจงก้าวข้ามมันให้ได้ ฝึกฝน ฝึกความแข็งแกร่งของพลังใจและจิตใจของตัวเราเองนะครับ และเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ